หลังจากที่ดิฉันได้ ออกคลิปเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเหลืองเสียว่าก็มีท่านผู้ชมหลายท่านนะคะจำนวนไม่น้อยทีเดียวแหละ ให้ความสนใจแล้วก็ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะมาปรึกษา สาเหตุที่ได้พบบ่อยที่สุดเลยก็คือเรื่องของพฤติกรรม ซึ่งการที่เราจะมีปัญหาน้ำเหลืองเสีย หรือมีอาการแพ้ผื่นคันเนี่ยค่ะมันจะต้องมีที่มาที่ไปอย่างน้อยที่สุดค่ะถ้าเผื่อว่าเราทราบว่าสาเหตุมันมาจากอะไรเราก็จะได้สามารถจัดการที่สาเหตุนั้น แล้วก็หลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆเหล่านั้นที่จะเป็นปัจจัยก่อโรคในขณะเดียวกันเมื่อมันเป็นปัจจัยก่อโรคแล้วค่ะถ้าเรายังจะใช้วิถีชีวิตเดิมๆแล้วก็ยังจะต้องสัมผัสเกี่ยวข้องกันกับต้นเหตุต่างๆเหล่านั้นค่ะมันจะทำให้อาการเราเนี่ย กำเริบมากขึ้น คือมันจะไม่เพียงแค่ว่าไม่หายแต่มันจะกำเริบยิ่งขึ้น สำหรับประสบการณ์ชีวิตในวันนี้นะคะก็จะเป็นของเด็กสาวอายุแค่20กว่า ซึ่งเธอเองเธอบอกว่าเธอมีปัญหาน้ำเหลืองเสียเนี่ยผื่นคันแบบเนี้ยมา5ปีแล้ว แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยไปฉีดยาเนี่ยเดือนหนึ่ง2ครั้ง ที่เหลือก็คือกินยาแก้แพ้ แล้วก็ทายาซึ่งแน่นอนนะคะว่ายาทาก็จะต้องเป็นสเตียรอยด์แหละในขณะเดียวกันยาฉีดก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง อยากจะเรียนคุณผู้ชมนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาอาการแพ้เนี่ยค่ะ ยาแก้แพ้เนี่ยเขาก็จะมีไว้สำหรับในกรณีที่เกิดอาการฉุกเฉินมีอาการแพ้ก็จำเป็นต้องทานถ้าเผื่อว่าเรายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใดๆเรายังไม่ได้มีวิธีการอื่นในการที่จะมาดูแล มันก็เป็นทางเดียวที่เราจะต้องใช้ก็คือกินยาแก้แพ้และถ้าแพ้มากๆก็ไปฉีดยา ที่ผ่านมาเธอบอกว่าเธอไม่เคยรู้เลยว่ามันจะต้องมาดูที่ต้นเหตุ เพราะว่าเธอก็ใช้ชีวิตเหมือนปกติคนอื่นทั่วๆไป ก็คือเช้าขึ้นมาก็กินข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วก็กินขนมปัง แล้วก็ชอบชา เป็นชาเย็นเป็นชาเขียวอะไรแบบนี้ค่ะแต่ขอเป็นใส่น้ำแข็งด้วย นอกจากนั้นเธอก็จะชอบทานส้มตำ ซึ่งส้มตำนี่บอกได้เลยว่าเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะมื้อไหนที่มีโอกาสได้ทานส้มตำใส่ปลาร้าแซ่บๆนี่ของชอบเลย แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยสังเกตตัวเองนะคะว่าทุกครั้งที่เธอทานอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยค่ะ มันเหมือนกับว่าอาการภูมิแพ้ผื่นคันตรงนั้นเนี่ยค่ะมันขยายขนาดมากขึ้นแล้วก็กระจายไปในตำแหน่งอื่นๆซึ่งตอนนี้มันมาขึ้นที่ต้นขาและขาอ่อนขาหนีบอะไรขึ้นหมดแล้วค่ะขึ้นทั้งตัวเลยฉันได้สอบถามว่าแล้วอาหารที่ทานคืออะไรเธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอชอบทานอาหารรสจัด รสเผ็ด แล้วก็ดื่มน้ำเนี่ยก็น้อยเพราะมีความรู้สึกว่าไม่หิวเพราะว่าน้ำที่เธอดื่มส่วนใหญ่จะเป็นชาเขียวจะเป็นชาเย็นจะเป็นชาที่ใส่น้ำแข็งอย่างเงี้ยค่ะอยู่ประจำเพราะฉะนั้นปริมาณของการดื่มน้ำเนี่ย ต่อวันไม่ถึงลิตร ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมากๆนะคะ ว่าสำหรับคนที่มีปัญหาผื่นแพ้ผิวหนังแบบนี้ค่ะ มันเป็นอาการที่ร่างกายมีการสะสมพิษภายใน และถ้าเผื่อว่าเราดื่มน้ำน้อย ปัญหาก็คือร่างกายจะไม่สามารถขับเอาสารพิษออกทางปัสสาวะได้ดี ในขณะเดียวกันด้วยการดื่มน้ำน้อยตรงนี้ มันทำให้เลือดเนี่ยมันหนืด พอเลือดมันหนืดในขณะเดียวกันอาหารที่ใส่ลงไปใหม่ เป็นอาหารก่อพิษ อาหารก่อโรค มันจึงทำให้อาการตรงนี้ค่ะ มันยิ่งกำเริบ แม้ว่าเดิมเราจะกินยาแก้แพ้เม็ดเดียวแล้วเอาอยู่ แต่ตอนนี้ค่ะ เม็ดเดียวเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว มันก็ยังจะแพ้ของมันไป เพราะฉะนั้นค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะว่า ไม่ว่าเราจะมียาอยู่แล้วหรือไม่ก็ตาม เพียงแค่คุณหลีกเลี่ยงปัจจัยก่อโรค ซึ่งมันก็เป็นทั่วๆไป มันไม่จำเป็นว่า เอ๊ะ แล้วเราแพ้อะไรเราจะต้องมารู้แบบนั้น ก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ เพียงแค่หลีกเลี่ยงอาหารทั่วๆไปที่เคยบอกไว้นะคะ ก็คืออาหารหมักดอง อาหารกระป๋อง อาหารแปรรูป กาแฟ อาหารเผ็ด ปลาร้า หน่อไม้ ต่างๆเหล่านี้ค่ะ เป็นอาหารก่อโรคทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องของผื่นแพ้ผิวหนัง หรือน้ำเหลืองเสียแบบนี้ค่ะ เพียงแค่คุณหลีกเลี่ยงต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ทำปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตค่ะ ก็ต้องดูว่าที่บ้านมีเลี้ยงสัตว์ไหม สำหรับสาวน้อยท่านนี้ค่ะ ที่บ้านเลี้ยงสุนัขและแมว ทั้งหมด 5 ชีวิต ถามว่าเธอรู้ไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันมีปัญหากับเรื่องของขนของสัตว์เลี้ยงด้วยเช่นกัน คือบางทีเรารักสัตว์อะนะคะ มันก็โอเค แต่ถ้าเผื่อว่าถึงเวลาณจุดหนึ่งที่เรามีปัญหาภูมิแพ้ ก็ต้องมาหาค่ะว่าปัญหาภูมิแพ้ของเราเนี่ยเกิดมาจากอะไร เธอบอกว่าเธอก็รู้ว่าทุกครั้งที่ไปสัมผัสแตะต้อง หรือไปเกี่ยวข้องอะไรอยู่สักระยะหนึ่งเนี่ยค่ะ มันจะมีว่าอาการเนี่ยมันจะขยายวง มันจะมีอาการเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เธอก็เริ่มที่จะไม่ไปยุ่งด้วยแล้ว ตรงนี้ก็บอกได้เลยว่า คนที่มีปัญหาผื่นแพ้เนี่ยค่ะ มันเหมือนกับว่ามันมีโอกาสที่จะภูมิคุ้มกันมันลดหย่อนลง ภูมิมันตก พอภูมิมันตกเนี่ยค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีโอกาสที่จะมากระตุ้นหรือเป็นสิ่งเร้าก็จะทำให้อาการของคุณกำเริบได้ เพราะฉะนั้นหาให้เจอค่ะว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราเป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีอย่างเช่น ยาสระผม น้ำยาล้างจาน แชมพู หรือแม้กระทั่งยาย้อมผมยาโกรกผมเนี่ยค่ะ เหล่านี้ค่ะคือสารเคมีทั้งสิ้น ถ้าเผื่อว่าเรามีอาการแบบนี้แล้ว แล้วเราหันมาดูแลตัวเอง หลีกเลี่ยงอาหารแสลงได้ อาการต่างๆค่ะ ก็จะทุเลาเบาบางลง โดยไม่ยาก อย่ารอให้อาการมันกำเริบแรงจนกระทั่งมียาก็เอาไม่อยู่ เพราะตอนนี้ยาแก้แพ้ 2 เม็ดก็เอาไม่อยู่ ฉีดยาอาทิตย์ละ 2 ครั้ง อันนี้ไม่ไหวแล้วนะคะ แก้ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ เพราะว่าอายุยังน้อย ถ้าหากเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับการกินยาฉีดยาแบบนี้ ถามว่ามันจะไหวเหรอคะ แก้ง่ายๆนะคะ ด้วยการเลือกกินอาหารที่เป็นประโยชน์ ไม่กินอาหารหมักดอง ไม่นอนดึก ออกกำลังกายบ้าง เพื่อที่จะช่วยให้ร่างกายเขาสามารถขับพิษออกทางผิวหนัง หรือขับพิษออกทางอุจจาระปัสสาวะอย่างนี้ อาการต่างๆของคุณก็จะค่อยๆทุเลาลง แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยมาหาว่าอาหารเป็นยาจะมีอะไรบ้าง ก็ควรจะทำยังไงต่อไป ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจที่จะปรึกษาก็ติดต่อทักมานะคะ เพื่อที่ดิฉันจะได้ให้ข้อมูลที่เหมาะสม โดยดิฉันจะตอบใน inbox ของคุณผู้ชมค่ะ เพื่อที่จะนัดหมายเวลาแล้วก็พูดคุยปรึกษาหารือให้คำแนะนำที่ถูกต้อง ดิฉันเซตเวลาไว้ให้ 15 นาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ